Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ถอดด้ามจอบนะครับ ที่หักคาแบบนี้นะครับ ก็เป็นด้ามไม้นะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ ด้ามก็จะหักนะครับ วิธีถอดนะครับก็ง่าย ๆนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับนำไปเผาไฟนะครับ ให้ร้อนเลย แล้วไม้นะครับมันจะไหม้นะครับ เราก็ทำการเอาไม้ตัวนี้ออกนะครับ ผมจะใช้แก๊สเป่านะครับ ถ้าใครไม่มีแก๊สนะครับ สามารถเอาไปโยนในกองไฟได้เลย นี่นะครับ เราก็เผาไปนะครับ จนกว่าตัว ไม้ด้านในจะไหม้นะครับ ถ้าเกิดเรามีเวลามากๆนะครับ เราก็ทิ้งไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบนะครับ เราก็เผาแค่พอให้ ไหม้นะครับ แล้วก็ใช้ ไขควงนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ มางัดออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆนะครับ ก็ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีด้ามจอบด้ามเสียมนะครับ ที่ไม้หักคาแบบนี้นะครับทำแบบนี้ออกแน่นอน 100% นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ